สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้ามือถือตัวนี้ครับ Xiaomi 11T Pro นั่นเองนะครับ ตัวที่มารีวิววันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือจะเป็น RAM 12 GB และก็ ROM 256 GB นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำการ test เกมเจ้า Xiaomi 11T Pro ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็น RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับ มันจะเล่นได้ดีได้แรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็เราจะมาเปิดกราฟิกสูงสุดกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนก็อาจจะเคยได้ยินมานะครับว่า Snapdragon 888 เวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะร้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันเลยนะครับว่ามันจะขนาดไหนนะครับ เล่นดีไหมปรับสุดยังไง อุณหภูมิขนาดไหนนะครับ โดย สำหรับเงื่อนไขในการทำการ test วันนี้นะครับ ก็คือเราจะทำการ test ด้วยการปรับกราฟิกสูงสุดนะครับ เราจะเล่นประมาณสักเกม 2 เกมนะครับ อุณหภูมิในการ test วันนี้เราจะไม่เปิดแอร์หรือว่าเปิดพัดลมเลยนะครับ และก็เงื่อนไขสุดท้ายก็คือ ผมจะทำการบันทึกหน้าจอด้วยความละเอียดสูงไปด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าความร้อนมันจะพุ่งไปขนาดไหนนะครับ และก็มาดูว่าในแต่ละเกมนี้แบตเตอรี่มันจะใช้ไปเยอะขนาดไหน การจัดการแบตเตอรี่ความร้อนดีขนาดไหนนะครับ และก็ก่อนที่จะไปชมรีวิววันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ Review Nation รีวิวแหลกของดีบอกต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันเลยครับ โดยเกมที่เราจะนำมา test วันนี้ก็จะมีอยู่ 7 เกมด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเกมยอดฮิตในท้องตลาดตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมก็กะว่าจะ test เกมละประมาณ 2 เกมนะครับ แล้วก็พอ test เสร็จเราก็จะมาวัดอุณหภูมินะครับ โดยอุณหภูมิเริ่มต้นที่ผม วัดเมื่อกี้นี้จะอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเกมแรกที่เราจะมา test กันก่อนนี้ก็จะเป็นเกม PES นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับ นี่คืออุณหภูมิเริ่มต้นของมือถือเรานะครับ
อุณหภูมิปกติ
เพื่อนๆจะเห็นว่าจะอยู่ที่ 36 องศานะครับ ครับสำหรับกราฟิกนี้ก็ เราจะปรับให้สุดเลยนะครับ เข้ามาที่ Video Setting นะครับ กราฟิกสูงสุดจะเป็น High นะครับ แล้วก็ frame rate สูงสุดจะเป็นที่ 60 frame per sec นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test สัก 2 เกมนะฮะ ก็จะเล่นกับ คอมก่อนเกมแรกนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเกม PES นี่จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับแมตช์ที่ 2 นี้เราจะไปลองเล่นออนไลน์ดูนะครับ ก็ออนไลน์นี่จะมีตัวแปรอย่างเช่นพวก Internet Connection ของคู่แข่งของเราด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการ delay หรือกระตุกมั่งนะครับ แต่ผมขอรับประกันนะครับว่ามันไม่ใช่ที่ตัวเกมแน่นอนนะครับ มันจะเป็นที่เน็ตของเรากับคู่แข่งออนไลน์ของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
Hola a todos y bienvenidos a esta retransmisión. El cielo está completamente despejado, así que hoy tenemos ración de sol para dar y tomar. El fútbol siempre tiene un hueco especial en esta parte del universo. El césped tiene un color radiante y el resto del campo está en espléndidas condiciones. El público está eufórico e incluso vemos sonrisas en los rostros del cuadro arbitral. No hay acontecimiento mejor para la que seguramente... ¡Tira! ¡Gran disparo, pero sin suerte!
Fíjate
Desde el inicio. ¡Qué bien se sacó el disparo! ¡Vaya golazo! ¡Espectacular! Ronaldo. Zico. Buen pase en profundidad. Prepara el disparo. ¡Un golazo en toda regla! ¡Qué oportunidad! ¡Remata! ¡Gol! ¡Balón adentro! Ese tanto subirá al marcador. Y otro gol más que sube al mama de conseguir. Ahí está. Es el final del partido. Hola a todos y bienvenidos a esta retransmisión. El cielo siempre tiene un hueco especial en esta parte del universo. El césped tiene un color radiante y el resto del campo está en espléndidas condiciones. El público está eufórico e incluso vemos sonrisas en los rostros del cuadro arbitral. No hay acontecimiento. Poco le sirve. ¡Ha sido gol! Hay que tener la sangre muy fría bajo ese marcaje, tan fría que los ha dejado helados. Balón en largo. Cristiano Ronaldo. Llega la ocasión. Gol, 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 gol. La controla Cristiano Ronaldo. ¡Qué oportunidad! ¡Pero qué bien le pega! Buen intento, pero la controla Cristiano Ronaldo. Zico. Y aquí está el pitido final.
หลังจากเล่นจบไป2เกมนี่จะอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นมานะครับ และก็ ตอนที่เราเล่นนี่เราอัดหน้าจอด้วยนะครับ ผมจะตั้งค่าเป็นหน้าจอแบบความละเอียดสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับจาก 36 องศาอุณหภูมิจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ 37 องศานะครับ ขึ้นมา 1 องศาแค่นั้นเองนะครับ ก็ตรงที่จะร้อนกว่าเพื่อนนี้ก็คือจะอยู่ข้างกล้องนี่นะครับ เหมือนเขาจะใส่ CPU ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไป test เกมที่ 2 กันต่อนะครับ เกมที่ 2 นี้จะเป็น Marvel Super War นะครับ ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ตามความละเอียดภาพผมจะตั้งเป็นขั้นสูงนะครับ สูงสุดเลยเนาะ จะเป็นสูงหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าโหมดจัดอันดับนะครับ
Systems online. Here's a shock.
Retreat.
Fireworks time!
An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Ha! Say hello to my little friend. Nap time for you.
Narcissus. Victory streak. Rampage. An allied hero has been defeated.
Taking off.
Retreat, retreat, retreat. An ally hero has been defeated. Double KO.
Fireworks time.
Shut down. Retreat. An enemy hero has been defeated.
Let's get airborne. This is gonna hurt a little.
Rampage.
We will stand or fall together. Only a madman is utterly certain.
You with a touch.
An ally hero has been defeated.
Protect ally turret. Protect ally turret.
You've been defeated. Been defeated. Your base is under attack.
Protect ally turret.
ครับ เล่นเสร็จไปแล้วนะครับ2เกมเรามาลอง test อุณหภูมิดูนะครับ 36.4 เอ้า โอ้วางไว้แป๊บเดียวอุณหภูมิเย็นกลับคืนเลยนะครับเมื่อกี้นี่เล่นเหมือนความร้อนไม่ขึ้นเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันนะครับแบตเตอรี่นะครับลืมบอกแบตเตอรี่ลดลงไป 10% นะครับสำหรับ ROV 2 เกมไม่ใช่ ROV สิ สำหรับ Marvel Super War 2 เกมนะครับ ครับ Asphalt จบไป2เกมนะครับ อุณหภูมิต่ำมากเลยนะครับ 36.6 เท่าเดิมเลยนะครับ แต่ในความรู้สึกผมมันก็อุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ 37 นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ ROV นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากราฟิกกันนะครับ เอาภาพ HD นี้ผมจะปรับเป็นสูงมากนะครับ โอเคนะครับ การแสดงผลสูงมากนะครับ ปรับสูงมากหมดเลยนะครับ แต่จะไม่มีปรับ frame rate นะฮะ มาเดี๋ยวไป ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ เกมนี้ก็ ฝีมืออาจจะอ่อนหน่อยนะครับ อย่าว่ากันนะครับ จัดอันดับเลยหรือ เล่นเป็นตัวเดียวนะฮีโร่ตัวที่เขาให้หัดเล่นนะครับ <laughs> เอาตายแล้วเขาเลือกไปแล้วเล่นไม่เป็น ทำไงเอ่ย
I'm Chrissy. I speak for the trees.
ขอเล่นเมดแล้วกันนะครับ
Catch me if you can!
You have defeated an enemy! Ultimate! Onslaught! An ally has been defeated. Dominating! An enemy has been defeated! Double kill! Aced. Victory!
ครับ ROV จบไป1เกมนะครับ ปรับสูงสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันนะครับ 37.3 ขึ้นมาเหมือนจะครึ่งองศาเองนะครับ ไม่ร้อนเลยเนาะ ครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับว่าผมปรับหน้าจอแบบ ตั้งอัดหน้าจอไว้แบบละเอียดมากนะครับ มันก็จะมีส่วนเกี่ยวกับอุณหภูมิของเครื่องด้วยนะครับลืมดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลดมาแค่ 4-5% เองนะครับโอ้1แมตช์เนาะไม่ใช่2โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเกมต่อไปนะครับ กราฟิกเดี๋ยวผมจะปรับ ลองดูนะครับว่าได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ frame rate จะเป็นสูงสุดนะครับ แล้วก็เราจะใช้เป็น HDR SD นะครับ หลังจากที่เล่น PUBG จบไปแล้ว1เกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันนะครับ
อุณหภูมิปกติ
เดี๋ยวนะครับ
อุณหภูมิสูง
38.7 นะครับ เล่นอยู่เมื่อกี้เกมหนึ่งประมาณ20กว่านาทีเนาะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ปรับ เกือบสูงสุดนะครับ ปรับเป็น SD HDR นะฮะ เล่นเลื่อนดีไม่มีปัญหานะครับความร้อนก็ ไม่รู้สึกร้อนนะครับยังไม่รู้สึกร้อนนะครับ อัดหน้าจอความละเอียดสูงนะครับ เล่นดีไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวไปเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟิกกันนะครับ เสียงและกราฟิกนะครับ กราฟิกตอนนี้จะเป็นที่กราฟิก Very High นะครับ frame rate เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสุดเลยนะครับ โอเคสำหรับ Call of Duty นี่ปรับสูงสุดหมดเลยนะครับเดี๋ยวเสียงนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ
Tango down! Changing mag! Enemy contact! Need backup! Target down! Need backup! Get down! Sniper! Watch out! Grenade! Target down! Enemy contact! Tango down! Sniper!
UAV recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.
Target in sight! Need backup! Contact with enemy! Enemy contact! Target's in sight!
Predator missile inbound.
Need backup!
Predator missile awaiting orders.
Target down!
ครับ Call of Duty Mobile นะครับ เล่นไป 1 เกม 5 นาทีนะครับ อุณหภูมิพุ่งมาที่ 41 นะครับ ครับผม เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าผมเล่นมาต่อเนื่องนะครับ อ๋อเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่นี่น่าจะลงมาประมาณ 10% นะครับ ครับ เดี๋ยวไปกันที่เกมสุดท้ายนะครับ กับ Genshin Impact นะครับ Genshin Impact นี่ก็ รีเวลยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเล่นๆแล้วปรับสูงสุดดูกันหน่อยนึงนะครับ การแสดงผลนะครับ เสียง คุณภาพกราฟิก เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสูงสุดเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่า มันจะเริ่มร้อนเมื่อไหร่นะครับ การตั้งค่าการแสดงผลปัจจุบันสูงสูงมาก อ่านไม่ทัน <laughs> โอเคนะครับ สูงหมดเลยนะครับ สูงหมดเลยนะครับ frame rate ล่ะ frame rate ผมเอาเป็น 60 นะครับ ปรับสูงสุดนะครับ มาดูกันว่ามันจะร้อนขนาดไหนนะครับ ยังลื่นดีอยู่นะครับ ยังลื่นดีอยู่นะครับ เพิ่งเคยเล่นนะครับ ยังไปได้ไม่ไกลเลยนะครับ <laughs> เพิ่งรีเวลแรกๆเองนะ
These monsters have been getting too close to the city recently. Go, go, Baron Bunny! Hey!
ครับ หลังจากที่เล่นมาประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ อุณหภูมิเริ่มขึ้นสูงไปที่
อุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูง
43 นะครับ เมื่อกี้วัดได้อยู่ 45 นะครับ เริ่มก็จะเริ่มมีการ ทัชช้ามั่งนะครับ
อุณหภูมิสูง
ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ก็จะมี ตีไปตีม่อนบ้างนะครับ แล้วก็เดินเข้าเมืองเจอฉากเจออะไรเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ผมก็ถือว่าความร้อนตอนนี้ก็ยังโอเคนะครับ แต่ก็เริ่มร้อนๆนิดๆแล้วนะฮะ แต่ถ้าไปที่ 50 องศาเนี่ยคงร้อนมือนะครับ แต่ผมเล่นนี่ยังไม่ถึง 50 นะครับ จะอยู่ที่ 43 45 นะครับ ก็จะเป็นการปรับแบบกราฟิกแบบสูงสุดนะครับ frame rate สูงสุดนะครับ ซึ่งปกตินี่คนทั่วไปก็คงจะไม่ปรับอะไรขนาดนี้นะครับ แต่นี่เราทดลองปรับเล่นดูเนาะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดูนะครับว่า จากที่เล่นเกมต่างๆ มานี่มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอดูแบตเตอรี่หน่อยนึงนะครับ แบตเตอรี่ไปที่ 54 นะครับ จาก 60 68 หรือเปล่า ลดอยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าเจ้า Xiaomi 11T Pro ตัวนี้มันเล่นเกมได้ เจ๋งขนาดไหนนะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ครับ หลังจากที่เรา test เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสรุปนะครับว่า Xiaomi 11T Pro ตัวนี้มัน เล่นเกมยังไงบ้างนะครับสำหรับความรู้สึกแรกก็คือผมประทับใจมากนะครับ เพราะว่า เรา เล่นปรับสุดได้ทุกเกมเลยครับ แล้วก็ มีเพื่อนๆบางคนเป็นห่วงว่าอุณหภูมิมันจะร้อนนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ยังอยู่ที่ประมาณแค่อุ่นๆนะฮะ ตัวเกมก็ที่จะร้อนจริงๆ จะมีแต่ Genshin Impact นะครับ ก็จะเล่นอยู่ เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิไม่ขึ้นเกิน 45 องศานะครับ แต่ตอนตีมอนนี่แปลกดีนะครับ เล่นลื่นเลยนะฮะ ถึงจะร้อนหน่อยแต่ก็ลื่น แต่ พอเข้าไปในตัวเมืองเนี่ย มันจะมีทัชติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ งั้นเรามาสรุปข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนะครับ สิ่งที่ทางช่องของเราชอบมากๆนั่นก็คือสเปคของเครื่องที่แรงมากนะครับ ปรับเกมสุดได้ทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็ยังเล่นได้ลื่นมากๆเลยนะครับ ส่วนข้อที่2นั่นก็คืออุณหภูมิไม่ร้อนอย่างที่เราคิดนะครับ เหมือนเราเคยได้ยินมาว่า Snapdragon 888 นี่เวลาเล่นเกมจะร้อนมากนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันพออุ่นนะครับ ก็รับได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในการ test ครั้งนี้เราปรับกราฟิกแบบสูงสุด แล้วก็ frame rate สูงสุดนะครับ วิธีทางแก้ก็คือให้เราปรับกราฟิกให้เป็นแบบทั่วไปนะครับ ผมว่าแค่นี้เราก็เล่นได้แบบยาวๆแบบไม่ร้อนแล้วนะครับ และก็ข้อสุดท้ายก็คือการจัดการแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเล่น ROV 1 เกมนี่เฉลี่ย ตัวเครื่องจะใช้แบตเตอรี่ไปแค่ 5%เองนะครับ แถมก็ยังมีfast charge 120 วัตต์มาให้เราอีกนะครับ ชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 100%ใช้เวลาเพียงแค่ 17 นาทีถึง 20 นาทีเองนะครับ สรุปว่าเรื่องแบตเตอรี่นี่ทางช่องเราพอใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ Genshin Impact เมื่อเราปรับภาพและ frame rate สูงสุด พอเล่นไปได้สักประมาณหนึ่งนี้อุณหภูมิจะสามารถพุ่งสูงไปถึง 45 องศาเลยนะครับ วิธีการแก้ก็basic basic นะครับ นั่นก็คือการปรับภาพให้เป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ และก็ข้อสังเกตที่ 2 ก็คือ ตอนเล่นเกมนี่ตัวเกมจะทำการปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับ ก็จะทำให้เราไม่สบายตานะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปปิดฟังก์ชันนี้ในเกมเทอร์โบนะครับ เพียงเท่านี้ปัญหานี้ก็จะหายไปนะครับ สำหรับ Xiaomi 11T Pro ตัวนี้จะมี 3 รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะได้ RAM 8 ROM 128 นะครับ ราคาจะเริ่มที่ 16,990 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นกลางนะครับ จะเป็น RAM 8 ROM 256 กิกราคา 18,990 บาทนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่เรากำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะได้แรมทั้งหมด 12 กิก แล้วก็ROM 256 กิกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 29,990 บาทนะครับ นอกจากนั้นมือถือรุ่นนี้เขายังมีโมเดลรุ่นน้องด้วยนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi 11T นะครับ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ นี้จะเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะครับ จะต่างกันตรงที่ตัว Xiaomi 11T ธรรมดาจะไม่มีfast charge 120 วัตต์นะครับ แล้วก็จะไม่มีลำโพงของ Harman Kardon นะครับ โดย CPU จะเป็นตัวท็อปสุดของ MediaTek นะครับ นั่นก็คือรุ่น Dimensity 1200 Ultra นะครับ โดยเขาก็จะมีรุ่นย่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะมี 2 รุ่นนะครับ นั่นก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะเป็น RAM 8 ROM 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปของเขานะครับ ก็จะได้ RAM 8 แล้วก็ ROM 256 GB นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้มือถือทั้ง 2 รุ่นนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ ทั้งรุ่นโปรและรุ่นธรรมดานะครับ ก็เลื่อนลงไปกดซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนช่องเราไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่องของเราจะนำแต่สินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เจ๋งๆมารีวิวเท่านั้นนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางช่องเรา ตอนนี้ช่องเรามีช่องทางในการรับชมอยู่ 2 ช่องทางนะครับ นั่นก็คือทาง YouTube Review Nation และก็ทาง Facebook Review Nation เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick.